มโนปุพังกมาธมามโนเสฏฐามโนมยา สิ่งทั้งหลายสำเร็จได้ด้วยที่ใจ ใจนี้เป็นใหญ่ใจนี้เป็นประธาน ของความผาสุก ความเป็นผู้มีสติ สัมปชัญญะ ความเป็นผู้มีสมาธิคือจิตใจตั้งมั่น จงบังเกิดมีกับเราท่านทั้งหลายพี่น้องนักประพฤติปฏิบัติธรรมณ โอกาสนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ตั้งใจนะพวกเรา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเราจริงๆ ไม่ว่าความสำเร็จความล้มเหลวความสุขความทุกข์ ลาภยศสุขสรรเสริญทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่หัวใจนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นการอบรมจิตนี่ เป็นการใช้ชีวิตที่ถูกต้องที่สุด ทำจิตทำใจของเราให้มันสบายให้ได้ ด้วยกุศลคือความฉลาด จิตนี้จะฉลาดได้ก็ต้องฝึกนะ ต้องฝึกต้องภาวนา ปัญญาในพุทธศาสนามีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง การฟังนี้ก็ ทำให้เกิดปัญญาได้ในระดับหนึ่ง ถ้า ปัญญาบารมีเราไม่มากก็ไม่หลุดนะ เป็นปัญญาขั้นโลกโลกและสุตตะการสดับรับฟัง เป็นไปในกรณีหนึ่งก็คือผู้ใดที่มีสติปัญญามากๆบุญกุศลเก่ามากก็ฟังเฉยๆมันก็ถึงเหมือนกันหลุด ทำจิตได้เหมือนกัน อันที่สองจินตามยปัญญาความคิดเนี่ย บางคนอาจจะไม่มีใครบอกใครสอนว่ามันคิดได้เอง คิดเองความคิดความรู้สึกบางอย่างมันผุดขึ้นมา แล้วมันถูกต้องก็เอง สุดท้ายก็คือภาวนามยปัญญา ภาวนาสองขั้นนั้นยังเสี่ยงอยู่ เสี่ยงที่จะทุกข์อยู่ ปัญญาขั้นสุดท้ายในภาวนามยปัญญาขั้นนี้เป็นปัญญาขั้นดับทุกข์นะ ปัญญาขั้นแก้ปัญหาทางจิตทางใจ ฉลาดแค่ไหน มีความสำเร็จแค่ไหนได้ไม่มาภาวนาเนี่ยไม่ถึง ไม่เห็นธรรมะอันละเอียดของพระพุทธเจ้า พูดได้สั้นกว่านั้นก็คือไม่เห็นตัวเอง ไม่เห็นชีวิต ไม่เห็น กายและจิตนี้ตามความเป็นจริงหรอก การภาวนานี่คือการดูแหละ ดูจิต ดูตัวเอง พิจารณาตัวเอง อันนี้มันสูงกว่าปัญญาทั้งสองขั้นนะ ปัญญาขั้นนี้เป็น สันทิฏฐิโก คนศึกษาและปฏิบัติเป็นปัจจตัง ผู้ปฏิบัติเท่านั้นแหละจะรู้จะเห็น ไม่งั้นก็ไม่เห็นไม่รู้ ด้วยเหตุนี้แหละเราก็เลยต้องน้อมใจของเราฟื้นหัวใจของเราพักเรื่องอื่นๆสักก่อน พักเรื่องความทุกข์ความวุ่นวี่วุ่นวายความเกาะความเกี่ยว ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นภายในจิตจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ หน้าที่การงานอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเราสลัดออกจากจิตนี้ก่อน ทำใจอย่างนั้นนะแต่ที่จริงแล้วมันก็ต้องรู้ที่ใจเนี่ยมันถึงจะสลัดได้ แต่เอาเป็นว่าเราจะไม่ให้ราคามันไม่ให้ความสำคัญมันในความคิดและความรู้สึกอื่นๆเราจะหยุด หยุดดูหัวใจที่มันเป็นปัจจุบันขณะนี้ วันนี้ไม่เอาใครทั้งนั้นนะไม่เอาคนที่เรารักไม่เอาพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ไม่เอาไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะ แต่เราจะไม่เอาใครเอาใครมาเกี่ยวข้องในจิตนี้อีกเลย เพราะถึงที่สุดแล้วชีวิตนี้ก็มีชีวิตเดียวนี่แหละ แม้ว่าเราอาศัยพ่ออาศัยแม่เกิดก็จริงนะ อาศัยคนอื่นเป็นอยู่มาก็จริงแต่ถึงที่สุดแล้วชีวิตนี้ตอนมามาคนเดียวไปคนเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรู้เรื่องเราของเราคนเดียวให้มันขาดให้มันหมดให้มันแจ้ง ถ้าเรารู้เรื่องของตัวเราเพียงคนเดียวเราก็จะเข้าใจเราจะเห็นใจคนทุกคนในโลกนี้ ตั้งแต่คนที่เรารักที่สุดพ่อแม่พี่น้อง ครูบาอาจารย์ คนที่เรารู้จักเราก็จะเข้าใจเขา เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นขอให้เราน้อมความรู้สึกทั้งหมดมาดูที่แค่นี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ กำหนดรู้ดูกายดูจิตไปพร้อมๆกัน ก็ดูกายนั่นแหละ แต่พอสมาธิดีจิตดีสติดีท่านจะเห็นจิต เห็นความคิดเห็นความรู้สึกต่างๆที่มันผุดขึ้นในระหว่างที่เราภาวนาอยู่ ขวาหนอซ้ายหนอดูจิตเราไปด้วยดูความคิดคิดไหม ถ้าคิดพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าให้รู้ว่ามันคิดเฉยๆอย่าเอาความคิดมาเป็นเราอย่าเอาเราไปเป็นความคิด ความคิดนั้นเป็นธรรมะเป็นธรรมชาติเป็นนามธรรมที่มีอยู่จริงเกิดขึ้นจริงหยิบไม้ก็ดูไม่ได้ไม่เหมือนรูป รูปที่อยู่ภายนอกนี่มันสัมผัสได้เห็นได้รู้ได้ แต่จิตนี้มันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงแต่เรารู้กันไม่ได้ของใครของมันรู้ได้เฉพาะคน ดูจิตมันนะแต่อย่าไปกลัวมันเลย ดูกายควบคุมกายอย่าให้จิตนี้มันหวนไปหาอดีตอะไรที่มันมากมันมายเกินไปนะ อย่าเพิ่งไปคิดมันเรื่องเก่าอย่าเพิ่งไปรื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าเพิ่งคิด เรื่องข้างหน้ายังมาไม่ถึงหรอก เอาแค่เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้กายเราสงบแล้ว ใจเราจะสงบได้เพราะว่าเราบริกรรมภาวนาขวาหนอซ้ายหนอภาวนาให้มันอยู่ให้มันอยู่มันอยู่มันอยู่กัน เมื่อมันสงบดีๆแล้วเราจะเห็นความคิดความรู้สึกตามความเป็นจริง ในระหว่างนั้นถ้าเราดูกายอย่างชัดเจนนะเราก็จะเห็นใจ เห็นใจที่มันมีความทุกข์เห็นใจที่มันมีความสุข เห็นใจที่มันเฉยๆ จากนั้นเราก็จะเห็นความคิดความปรุงความแต่งของจิตว่าจิตนี้มันไม่เคยหยุดเคยนิ่งเลย ถ้าเราไม่หางานคือกรรมฐานคือการภาวนานี้ให้มันทำเนี่ย มันไม่อยู่เฉยหรอกมันวิ่งเตลิดเปิดเปิง ไปเสพเสวยอารมณ์นั้นไปแบกรับอารมณ์นี้วุ่นวายมากเลย จิตอย่างนี้พระพุทธเจ้าให้ดูจิตนะดูจิตตามธรรมชาติที่มันเป็น แยกให้ออกระหว่างสติปัญญากับจิต พูดเรื่องจิตเรื่องใจเนี่ยมันฟังยากนะที่จริงแล้วมันอันเดียวกันนั่นแหละ มันอันเดียวกันนะอันเดียวที่มันเป็นปัจจุบันขณะจิตนะดูมันอันเดียวกันไปก่อน แล้วเราก็จะเห็นว่าธรรมารมณ์คืออารมณ์ที่มันเป็นตัวสังขารที่มันปรุงแต่งทางใจ อ๋อคนเนี่ยมันทุกข์เพราะคิดเองมันคิดข้างหน้าคิดข้างหลังคิดอย่างโน้นอย่างนี้คิดจนเป็นทุกข์นะ ทีนี้เราแยกกันไม่ออกเพราะสติเราไม่พอปัญญาเราไม่พอเราไม่ได้ดูเราพูดง่ายๆเราขาดการภาวนา เรามันไม่ใช่ติกะบุคคลผู้มีปัญญากล้าสามารถที่จะฟังเฉยๆแล้วหลุดเลยมันมันไม่ใช่ขนาดนั้น เราก็เลยต้องภาวนาต้องมาดูที่จิตที่ใจของเรา ดูให้มันบ่อยๆดูให้มันชัดมันเจนเห็นความคิดสักแต่ว่าความคิด ทีนี้จากนั้นเราก็จะละจะปล่อยจะวาง วางกายอย่าเอากายนี้มาเป็นเราอย่าเอาเรามาเป็นกาย กายนี้มีธรรมชาติเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และจะแตกสลายไปในที่สุดจะแตกดับไป ถึงที่สุดชีวิตนี้ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้สักคนนะ อย่ายึดอย่าติดกับอะไรในตอนนี้ให้รู้ความจริงข้อนี้เอาไว้ก่อน เราจะได้ไม่หลงความทุกข์จะได้ไม่หลงโลกหลงชีวิตจนเกินไปนะจน หาทางออกไม่ได้จนมันมืดมันมนจนมันหนักมันอึ้งหัวใจเราไปหมด เพราะฉะนั้นวางมันลงสักกายนี้เรายังเอาชีวิตเราไม่รอดเลย เกิดมาแล้วนี่เอาตัวไม่รอดสักคนต้องตายหมดทุกคนต้องเจ็บหมดทุกคนต้องแก่หมดทุกคนถ้าไม่ตายง่ายนะ แล้วก็ เราก็ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้หรอกบ้านหลังนั้นก็ไม่ได้อยู่หรอก มันถูกแล้วที่จริงแล้วธรรมะมันถูกแล้ว ถ้าเราคิดแต่เรื่องจะอยู่นี่ปัญหามันเยอะ แต่คิดเรื่องจะตายดูบ้างเราพร้อมที่จะตายพร้อมที่จะจากโลกนี้พร้อมที่จะจากสิ่งที่เรารัก พร้อมที่จะจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีอยู่ในโลกนี้ ถึงเราไม่พร้อมเขาก็มากระชากเราไปอยู่ดีแหละมันก็พลัดพรากไปหมดอยู่ดี คือธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันอยู่แค่กินอยู่ ให้มันทรงอยู่ได้แค่หลับนอนแค่ปฏิบัติขัดเกลาจิตเท่านั้นนะ พรหมจรรยานุกหายะที่เราใช้ปัจจัยสี่ทั้งหมดเนี่ยเพียงเพื่อ ให้กายนี้มันตั้งอยู่ได้ให้จิตนี้มันตั้งอยู่ได้ให้มันมีเวลาบำเพ็ญความเพียร มีมีเวลาบำเพ็ญกุศลมีเวลาเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาให้มันรู้ยิ่งเห็นจริงนั่นแหละ นอกนั้นมันก็เสมอเหมือนกันหมดนะ เมื่อก่อนตอนเป็นหนุ่มก็คิดนะนะว่าโอ้อยากรวยอยากร่ำอยากรวยอยากมีอันนั้นมีอันนี้เหมือนคนอื่นอยากสร้างฐานะ แต่บังเอิญว่าเราอบรมมาแต่เด็กเราเห็นว่ามีอะไรมันก็เท่านั้นแหละมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ไพศาลอะไรมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลย เพราะชีวิตที่มันบ่ายหน้าไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายไม่มีใครห้ามมันได้มันเป็นของมันอย่างนี้มาตลอดกาลตลอดสมัย เดี๋ยวนี้ก็เลยสบายเออชีวิตมันก็ไม่ได้เห็นมีอะไรมันก็แค่กินข้าว พักผ่อนหลับนอนมีเวลาก็ทำประโยชน์มีเวลาก็เจริญสติทำให้จิตนี้มันเป็นกุศลเท่านั้นเองมันมีแค่นี้แหละ รวยก็เท่านั้นแหละมันไม่ได้อะไรหรอกนะยากดีมีจนมันเท่ากันหมด นี่ถ้าสติปัญญามันเกิดอย่างนี้มันเสมอเหมือนกันมันเห็นอย่างนี้แหละ เห็นว่ามันไม่ต้องมีอะไรเป็นเพื่ออะไรหรอกอะไรที่มันมีมันได้มันเป็นมันเนี่ยก็เพื่อให้มันเกิดประโยชน์เท่านั้นนะประโยชน์กับคนอื่น มันมีโอกาสสร้างคุณงามความดีไปข้างหน้าเท่านั้นแหละ แต่ทีนี้พวกเราเนี่ยมันติดความคิดมันติดความคิดติดความรู้สึกพระพุทธเจ้าเลยให้น้อมเข้ามาดูความรู้สึก เธอทั้งหลายความคิดนี้สักแต่ว่าความคิดนะเวทนาสักแต่ว่าเวทนาเวทนาก็ดีกายเวทนาจิต ไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตนโตตนเราเขาทำอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับใจความคิดความปรุงทั้งหลาย มันไม่ใช่ของที่จะถือเอาจะแบกเอาจะแบกไว้นะมันเป็นของที่ควรรู้เฉยๆรู้จักมันเฉยๆรู้ให้มันหมดทุกอย่างทุกจิตทุกความคิดทุกความรู้สึกแล้วก็ละแล้วก็ปล่อยแล้วก็วางมันลง เราจะไม่มีปัญหากับอะไรอะไรอีกเลยในโลกใบนี้ ไม่งั้นเราไปเจออะไรที่เราไม่ชอบอกชอบใจมันก็ค้างคาใจเราอยู่นั่นแหละค่อยๆสะสมสะสมกดดันมากในที่สุดก็ระเบิดนะ สิ่งที่เราชอบก็ระเบิดสิ่งที่เราไม่ชอบก็ระเบิดนะ อะไรที่เรามันชอบมากๆมากๆก็สะสมสะสมเข้าที่เรารักมันมากๆนะ ในที่สุดวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นก็ตกอยู่ในภายกฎแห่ง ธรรมชาติคือความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราพอใจก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราไม่รักไม่ชอบไม่พอใจมันก็เปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนที่ไหนเปลี่ยนที่จิตนี่ก่อนเปลี่ยนที่เปลี่ยนอยู่ข้างในที่ความรู้สึกเรานี่ก่อน มันมีปริมาณของมันไปถึงที่สุดมันก็ เปลี่ยนแปลงแตกสลายไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ตลอดเวลา มันเป็นอย่างนี้จะต้องเอาอะไรอีกทุกเรื่องอะไรอีก ทุกเรื่องคนรัก ทุกเรื่องคนรัก ทุกเรื่องสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราพอใจเหรอสิ่งทุกข์เพราะสิ่งที่เราไม่ชอบ คนที่เราไม่ชอบสิ่งที่เราไม่ปรารถนาไม่พอใจเหรอ สิ่งเหล่านี้เป็นระยะทางที่เราอย่าให้ราคามันมากเลย ชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ขนาดนี้มันอยู่ที่ว่าจิตนี้รู้สึกเป็นยังไงกับมัน เพราะฉะนั้นเราให้คลี่คลายจิตเราออกนะ คลายมันออกเดี๋ยวปัญญามันเกิดเอง ปัญญาเกิดในที่นี้หมายความว่ามันจะแก้ปัญหาได้ถูกจุดกว่า ถึงเวลามันทำอะไรยังไม่ได้ก็วางมันลงก่อนปลงมัน ความคิดที่ดีมันเกิดขึ้นก็รู้จักมันเดี๋ยวยังไม่มีโอกาสได้ทำก็อย่าเพิ่งไปทำมัน ทุกคนก็ยังไม่ตายทุกคนยังหายใจอยู่นี่ <laughs> ยังไม่มีอะไรสายเกินมาหรอก อย่าคิดมากจนมันเป็นทุกข์เลย เห็นความคิดนี้สักแต่ว่าความคิดสบ้างวางมันลงเราจะได้อิสระจากมัน โลกใบนี้ถ้าไม่มีเรามันจะเป็นยังไงมันจะไม่อยู่เหรอมันจะแตกสลายไปกับเราเหรอ มันไม่แตกหรอกมันก็เป็นของมันไปอย่างนี้มันยังไม่ถึงเวลามัน คนอื่นก็เหมือนกันเรายังไม่มีเราเนี่ยถ้าไม่มีเราเขาอยู่กันยังไง มีเราขึ้นมาเราจะสำคัญอะไรกับโลกใบนี้ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะ <laughs> ว่างมันลงลงให้หมดเถอะนะ ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่เห็นมีอะไรเราต้องมานั่งทุกข์ใจเรื่องอะไรอีก ก่อนหน้านั้นโลกใบนี้ไม่มีเรานะ พอเรามาเกิดเราก็มาตัวเปล่าๆกว่าจะโต ลำบากลำบากกินอยู่หลับนอน เป็นภาระมากเงินเราก็ไม่รู้เราก็อยากมีลูกนะ เกิดมาแล้วก็อยากมีลูกพ่อแม่เราก็อยากมีเรา <laughs> พ่อแม่ก็อยากมีลูกมีลูกทำไมโอ้จะได้ดูแลฉันตอนแก่ยามเจ็บยามป่วยจะได้มีคนดูแลรักษา นั่นมันเรื่องของกิเลสมันตกภายใต้กิเลสพ่อแม่เราก็คิดแบบนี้แหละอยากจะได้เลี้ยงกันดูบ้างก็ไม่มีใครได้เลี้ยงใคร ถึงเวลาเจ็บคนนั้นก็เจ็บถึงเวลาตายคนนั้นก็ต้องตาย ใครก็ช่วยเหลือกันไม่ได้เป็นของมันอย่างนี้แหละ ดูแลกันได้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นแหละดูแลใจเดินดูแลความรู้สึกตอบแทนทางกายไม่ได้ก็ตอบแทนทางใจ ทำให้สบายใจได้ก็ถูกแล้วสำคัญมันโอ้ยใจนี่ก็ตอบแทนไม่ได้นะ ทำให้สบายใจยังทำไม่ได้เลยบางคนนะ <laughs> เอาให้มันรู้สึกว่าเราเหมือนแก้วสารพัดนึกสำหรับใครดีกว่าเพราะเขานึกถึงเราแล้วโอ้เหมือนแก้วสบายเหมือนนึกถึงสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด อย่างนั้นเป็นแก้วแตกนึกถึงเราแล้วบาดหัวใจมาก <laughs> ได้ยินชื่อได้ฟังเสียงโอ้บาดหัวใจจังเลยวันนี้ กำหนดดูนะดูจิตนะวางจิตนะ ละที่จิตปล่อยที่จิตวางที่จิตนี่แหละรู้รู้จักละรู้จักปล่อยรู้จักวาง พักหัวใจเราบ้าง เราลงโทษตัวเองมามากนะเราโหดร้ายกับตัวเองมามากนะหยุดหยุดดูรู้ละปล่อยวางลงให้หมด อย่าคิดว่าในโลกนี้มัน เราสำคัญ คิดว่าเราสำคัญมากมายไกลกองในโลกใบนี้นะ เราสำคัญเฉพาะตัวเราก็พอใครไม่เห็นความสำคัญของเราก็ช่างหัวมันเถอะ เราทำตัวของเราให้มันได้มันสำคัญอยู่อย่างเป็นสุขให้ได้อยู่ด้วยสติปัญญาอยู่ด้วยความฉลาดรู้ นะรู้จักปลดรู้จักปล่อยรู้จักลง พักใจสักนิดหนึ่งก็สบาย ให้มันอิสระเดี๋ยวความคิดดีๆก็เกิดขึ้น พอสติดีปัญญาดีจิตดีมันก็ทีนี้แหละ อะไรอะไรมันก็ดีมันแก้ปัญหาได้ถูกจุด อันไหนควรพูดอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำเกิดขึ้นในจิตนี่แหละ เราจะเป็นคนคัดคนกรองคนจัดคนสรรดำรงชีวิตอยู่วางตนอย่างถูกต้องรักปกป้องรักษาคุ้มครองตัวเองเป็น อย่างนั้นสบาย แต่ปัญญายังไม่เกิดเนี่ยมันไหลตามความคิดเนี่ยมันโอ้ตกเป็นทาสของความคิดตกเป็นทาสของความรู้สึก มันใช้เราไปทั่วในความคิดเนี่ยมันทำชั่วบางทำบางยึดบางติดบางอะไรนั้นไม่ไปชั่วทางกายก็ชั่วทางใจ เห็นไหมนั่นเห็นมันไหมนั่น มันไม่คิดเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นไหม ไม่ได้คิดแบบนักปฏิบัตินะ เห็นทุกข์เห็นโทษของจิตเนี่ยหรือยังเห็นเห็นคุณเห็นโทษของมันหรือยังเห็นภัยของมันหรือยัง ภัยใหญ่ในวัฏสงสารคือจิตนี่นะ จิตที่มันประกอบไปด้วยสติเป็นภัยมาก จิตที่มีสติแล้วเราก็รู้ก็ไปนั้นนั่นแหละมันจะทำให้เกิดสันติสุข อย่างแท้จริงจะทำให้อิสระในวัฏฏะนี้เราจะจิตนี้จะไม่ติดในภพใดๆไม่ติดในกายนี้ไม่ติดในใจนี้แล้วมันก็ไม่ติดในภพในชาติใดๆอะไรอีกเลย จิตนี้อิสระ นี่มันต้องจิตแบบนี้นะปัญญาขั้นนี้นะ แล้วเราดำรงทรงปัญญาขั้นนี้ไว้เถอะ มันจะคอยขัดคอยกันคอยแก้คอยไขมันจะไม่คิดเหมือนชาวโลกปกติธรรมดาแล้วทีนี้ ไอ้นี่เรามันมันเป็นปุถุชนมันคิดเหมือนคนอื่นๆหรือเหมือนคิดอันเดียวกันไปหมด คิดเรื่องครอบเรื่องครัวคิดเรื่องความรักคิดเรื่อง ความร่ำความรวยยศถาบรรดาศักดิ์ แสวงหาความสุขนี่มันคิดไปเหมือนกันครับ แต่ไม่ได้แสวงหาสติปัญญาไม่ได้แสวงหาด้วย ด้วยความชาญฉลาดเพราะมันยังไม่เกิดปัญญาทาง ทางธรรมเรียกว่าภาวนาดวงตายังไม่เห็นธรรมมันพูดง่ายๆมันภาวนายังไม่ถึงถ้ามันภาวนาถึงมันไม่ไปบ้าบอคอแตกนะ ภาวนาให้ถึงเราให้เห็นจิตในจิตรู้จิตในจิตละจิตปล่อยจิตจิตนี่ ใจเราถึงจะละเอียดนะ สติปัญญาเราถึงจะเด่นจะคม สติปัญญาที่มันเกิดขึ้นแล้วนี่มันเป็นมหาบุญมหากุศลมันคุ้มครองจิตได้ปกป้องจิตได้ ทำอย่างนี้ได้นั่นแหละมันสบายไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องอะไรนะมันเกิดปัญญาเองรู้เองเห็นเอง เราจะไม่ขี้เกียจหรอกโดยมากมันขี้เกียจนะ มนุษย์เราไม่ขี้เกียจนะ ชอบสบายชอบความสุข แต่ขี้เกียจ ขี้เกียจสร้างเหตุแห่งความสบายแห่งความสุขนั่นแหละ เหมือนกันคนอยากหลุดอยากพ้นไม่อยากทุกข์แล้วไม่อยากทุกข์จากความคิด รู้อยู่ว่าตัวเองทุกข์เพราะความคิดเพราะความรู้สึกใดๆก็อยากจะหนีจะพ้นจากมัน แต่ไม่ชาญฉลาดที่จะ ขยันหมั่นเพียรที่จะประกอบความเพียร เพื่อให้มันหลุดมันพ้นโดยมากมันจะขี้เกียจนะ มันขาดความเพียรทั้งนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรอะไรในโลกใบนี้นะที่มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เรื่องปฏิบัติธรรมคนปฏิบัติธรรมไม่ใช่คนเกียจคร้านคนมีความเพียรถึงที่สุด คิดดูแต่ว่าเราทำงานละเอียดจนไม่มีเป้าหมายอะไรที่มัน ที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วที่จะมีเป้าหมายในการพ้นทุกข์เป้าหมายในการที่ไม่อยากท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด อยากหลุดอยากพ้นจากวัฏฏะสงสารเป็นเป้าหมายที่มองไม่เห็นนะมันยิ่งใหญ่มาก นอกนั้นเรามักจะตั้งเป้าว่าปีนั้นจะเป็นอย่างนั้นจะทำไอ้นั่นจะทำไอ้นี่มันคิดไปทั่วแล้วไม่ได้มันจะไม่ได้ทำนะ ไอ้นี่เนี่ยพอตั้งเป้าหมายแล้วเราได้ทำไงทำไปทุกขณะทุกขณะทุกขณะเริ่มเดินทางไง ชีวิตนี้ไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรนะคนเด็กกว่าเราเขาก็ตาย เกิดมาห้าปีสิบปีสามเดือนสี่เดือนอยู่ในท้องห้าปีสิบปีตายยี่สิบปีตาย สามสิบสี่สิบปีตายแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ภพหนึ่งชาติหนึ่งชีวิตหนึ่งมันนิดเดียวนะ เรายังจะมาประมาทมัวเมาอยู่สบายกินสบายนอนสบาย มักง่ายมักได้กันอยู่ดีนะ มักทุกข์กันอยู่นี่นะมันไม่ใช่นะ งั้นอบรมจิตนี้ไปเถอะทุกขณะทุกขณะอย่ายึดอย่าติดอะไรกับมันอีกเลยในโลกใบนี้ เราแก่ไปทุกวันนะ เมื่อสิบปีที่แล้วเป็นยังไง เราเจอกันมันเป็นยังไงเจอผ่านมาสิบปียี่สิบปีเจอกันอีกทีเป็นยังไงโอ้ ต่างคนต่างแก่ต่างคนต่างชราถ้ามันยังไม่เจอ หลายคนที่เรารู้จักก็ไม่ได้เจอแล้วมันตายไปหมดแล้ว <laughs> ตายไปเยอะคนที่เรารู้จักตายเพียบ ตามหาไอ้คนนั้นไปไหนมันตายแล้วตัว ไอ้คนรู้จักกันไอ้คนนั้นไปไหนล่ะตายแล้ว มันใกล้เราเข้ามามันตายล้อมเราเข้ามาเข้ามาเข้ามาได้ยินข่าวเขาตายทุกวัน วันหนึ่งมันจะเป็นข่าวเราแล้วทำไงดีเราพร้อมยัง อย่ามาหลงมาไหลมาไฟมาฝันกันมาเลย ทำไปเถอะชีวิตใจไปเถอะอย่าใจมันเป็นทุกข์เลยอย่าไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนก็พอละ นี่คนมีสติปัญญาเนี่ย ทำประโยชน์ไปทุกวันทุกวันโดยเฉพาะการภาวนาเนี่ยภาวนาแล้วมันได้ตรงเลยที่เราเลย มันตรงมาที่เราเลย วางจิตไว้ถูกส่วนมันก็สบายใจเดี๋ยวนี้เลย วางจิตไว้ถูกส่วนสมาธิก็เกิดเดี๋ยวนี้เวลานี้ขนาดนี้เลย นี่มันดีที่สุดแต่มันไม่มีอะไรให้ผลตรงขนาดนี้นะ กินยาก็ไปยังรอเวลานะห้านาทีสิบนาทียาถึงจะออกฤทธิ์นะ แต่อันนี้เนี่ยพอกำหนดเดี๋ยวนี้ขณะนี้เวลานี้เกิดสติเดี๋ยวนี้รู้สึกเดี๋ยวนี้ปล่อยวางเดี๋ยวนี้ผ่อนคลายเดี๋ยวนี้ขวาน้อยใส่เกิดผลทุกขณะจิตทุกขณะจิต ภาวนาชัดเจนดูที่จิตให้ชัดเจน จะได้ไม่ตกเป็นทาสของความคิดความรู้สึกอีก